ก็ชื่อมดครับ ชื่อณัฐพงษ์ชาวลิตก็ ทำงานแล้วคลุกคลีในวงการทองมาก็ รวมๆ20 ปีละ เรียกว่าเป็นจังหวะชีวิตดีกว่า คือคณะที่ผมเรียนเนี่ย ก่อนจบมันต้องทำโปรเจกต์จบ อันนี้เราเลือกโปรเจกต์จบว่าเป็นตัวที่ กระบวนการแยกธาตุออกจากกันอันนี้พอจบมาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาเห็น เขาก็เลยให้โอกาสมามาทำโรงงาน refine ไหม โรงงานที่มันเป็นโรงงานที่แยก เอาทองเก่า ทองรูปพรรณเก่าเนี่ยเอามากลับมาทำให้กลายเป็นทองบริสุทธิ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ลองมาทำดูแล้วก็พอทำมาแล้วก็ ท่านให้โอกาสทำอย่างอื่นด้วยทำทองแท่งทำทองเก่าทำทองออนไลน์ทำอะไรหลายๆอย่างในวงการทองทำมาเกือบหมดแล้ว ก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็อย่างที่บอกอ่ะก็รวมๆ20 ปีแล้ว ผมว่าทองมันอยู่คู่กับมนุษย์มานานมากแล้วนะตั้งแต่โบราณกาลเลยคุณต้องไล่มาตั้งแต่ อียิปต์ก็ได้ใช่ไหมอียิปต์โบราณเนี่ยเขาก็ใช้ทองเป็นเครื่องประดับ เป็นของบูชาอะไรอยู่แล้วเนาะแล้วก็ส่งต่อองค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่นจากยุคสู่ยุคมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันก็ผมว่าทองมันอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละถ้าสังเกตดีๆในชีวิตเราเนี่ย คุณเห็นว่าทองมันอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ เอาแค่ง่ายๆก็ได้วันที่เราเกิด มาปุ๊บวันแรกที่เรามีชีวิตขึ้นมาพ่อแม่เราก็จะเอา กำไลทองมาให้เราคู่หนึ่งเนาะมันเป็นของที่ข้ามกาลเวลา คุณลองเปรียบเทียบง่ายๆก็ได้ เทียบกับเงินเนี่ย เงินนะเมื่อก่อนเราแลกกันด้วยเอาหอยไปแลกกันเนาะ เปลี่ยนเป็นเอาเหรียญไปแลกกันพัฒนารูปแบบเป็นธนบัตรจนกระทั่งปัจจุบันเป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์ แต่คุณสังเกตไหมว่า คุณก็ยังใส่ทองอยู่ เราก็อยู่นี่มานานเนาะอยู่มาจากที่บอกเราอยู่มานานแล้วเราผ่านช่วง ของการเปลี่ยนแปลงในวงการทองทั้งเห็นพัฒนาการในทางที่มันดีขึ้นเห็นช่วงวิกฤตเห็นอะไรเราเห็นหลายๆอย่างในวงการแล้วเราก็โชคดีที่เราอยู่ในช่วงที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเร็วพอดีแล้วก็เราเห็นว่าออนไลน์เนี่ยมันเริ่มเข้ามามีผลกับ ทุกคนแล้วมันเริ่มเข้าถึงทุกคนแล้ว เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เรามีโอกาสในการหาวัตถุดิบดีๆ เรามีช่างฝีมือดี เราผลิตทองคุณภาพดีๆออกมาได้เนี่ย จริงๆเมื่อมีออนไลน์มาแล้วเนี่ยเราสามารถเสิร์ฟไอ้ของดีๆพวกเนี้ยส่งไปถึงมือ ผู้บริโภคได้โดยตรงเลยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเรา เรามาทำสักตัวหนึ่งดีกว่า แล้วก็คิดที่จะทำอันนี้ขึ้นมา ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยผมจะทำอะไรดีจะสร้างแบรนด์ชื่ออะไรดีให้มันดูหรูหรา เหมือนให้มันดูเป็นทองคำอ่ะ ก็คิดอยู่สักพักหนึ่งแล้วอะไรดีวะคิดยังไงก็คิดไม่ออก ก็เลยมาคิดนอนคิดว่าไม่คิดละเอาที่มันง่ายๆดีกว่า ง่ายๆพื้นๆแบบที่เราเป็นน่ะ เราก็เลย นึกชื่อขึ้นมาอันหนึ่งมันเป็นชื่อที่เกี่ยวข้องกับผู้มีพระคุณในชีวิตเราคนหนึ่งแล้วเราก็คิดว่าชื่อที่มันดี ก็เป็นชื่อว่าดีมั่นคง เราก็เห็นว่าเฮ้ยเรามีของดีๆนะเรามี ทองดีๆมีวัตถุดิบดีๆมีผลิตภัณฑ์ดีๆ แล้วเราทำงานเกี่ยวกับทองเนี่ย ทองคำมันก็ชื่อมันบอกอยู่แล้วมันมั่งคั่งมั่นคง เฮ้ยงั้นเราเอาชื่อนี้ดีกว่าแล้วมันก็เป็นชื่อของผู้มีพระคุณเราด้วยมันน่าจะเป็นสิริมงคลกับชีวิตเราก็เลยเป็นที่มาของแบรนด์ดีมั่นคง ถ้าคุณกำลังหาทองรูปพรรณดีๆสักชิ้นหนึ่ง แล้วคุณมีโอกาสได้เลือกแบรนด์นั้นด้วยตัวเองเนี่ย ผมอยากฝากแบรนด์ดีมั่นคงไว้ เพราะคุณจะได้มากกว่าทองรูปพรรณทั่วไป คุณจะได้ทองที่ ผ่านการทำงานของช่างที่มีฝีมือช่างที่ใส่ใจ ได้งานที่ละเอียดงานที่ประณีต ผมว่าสิ่งนี้ต่างหากที่มันคุ้มค่ากับการที่มันจะใช้คำว่าทองชิ้นนั้นอ่ะมันคือทองของคุณ